สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ วันนี้หยิบเอา Diptyque มารีวิวทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันค่ะ
Diptyque เป็นแบรนด์ที่พวกเราสองคนมีความประทับใจเนื่องจากเนื้อกลิ่นเนี่ยมีความติดเขียวปนเผ็ด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ แถมยังมีกลิ่นให้เลือกเยอะมากตามสไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ
วันนี้ก็เลยหยิบแบรนด์นี้นะคะ มารีวิวหลังจากที่ได้ลองใช้งานไปสักพักแล้ว ว่าพวกเราสองคนเนี่ยมีความรู้สึกแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับแต่ละกลิ่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เริ่มที่กลิ่นแรกนะคะ ขอเรียกว่ากลิ่นหญ้าแฝกค่ะ ตัวนี้เนี่ยเอาใจคนรักกลิ่นสไตล์ earthy แล้วก็ชอบในความเขียวๆของหญ้าค่ะ ตัวนี้ก็จะมีกลิ่น vetiver ที่ชัดแล้วก็จริงมากนะคะ โดยกลิ่นเขาก็จะคล้ายๆกลิ่นหญ้าแต่ว่าไม่ได้ติดเขียวขนาดนั้น แล้วก็มีความดินๆเข้ามาผสมค่ะ
กลิ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลิ่นโปรดของมิ้นเลยช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ยหยิบใช้บ่อยมากค่ะ ความรู้สึกที่ใช้กลิ่นนี้นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหอมอ่อนๆ น่ารักน่ารักนิดนึงด้วย คือกลิ่นตอนแรกที่เปิดมานะคะ เขาจะเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆ skin scent อะติดผิวอยู่อย่างนั้นเลย กลิ่นอะไม่ค่อยเปลี่ยนมากเลย ตั้งแต่แบบ top note middle note แล้วก็ base note อะจะเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเปลี่ยนไปเลยอะคล้ายๆเดิมตลอดเป็นกลิ่นของหญ้าแฝกที่รู้สึกว่าสะอาดสะอาดด้วยค่ะ
คิดว่ากลิ่นนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็ให้ความรู้สึกหลังการใช้งานเนี่ยคือเป็นลุค character คนที่มีความสุขุมแล้วก็อบอุ่น สามารถหยิบใช้ได้ทุกวัน แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นความ herb กลิ่นสมุนไพรปนเข้ามา ทำให้รู้สึกว่ากลิ่นเขามีเอกลักษณ์ คือสามารถใช้ฉีดเพื่อสร้างเป็น signature ได้ค่ะ
ใช่ ตัวนี้เนี่ยตอนฉีดไปก็มีคนชมว่ากลิ่นมันหอมอ่อนๆสบายๆจมูก เออก็เลยมองว่ามันแบบค่อนข้างน่ารักนะ ซึ่งอาจจะเห็นต่างกับมายนิดนึง ตรงที่มายมองว่ามันเป็นลุคสุขุม แต่สำหรับเราอ่ะมันคือแบบหอมอ่อนๆน่ารัก ต้องไปลองกันว่าคิดเห็นกันยังไงค่ะตัวนี้ จะบอกว่าตอนแรกอ่ะมินแอบมองข้ามกลิ่นนี้ไปด้วยนะคะ พอเปิดดมจากขวดเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างธรรมดา แต่ว่าพอฉีดไปใช้งานจริงๆเนี่ย พอฉีดลงผิวอ่ะรู้สึกว่ามันหอมแล้วมันเข้ากับตัวเองมากเลย ก็เลยชอบประทับใจกลิ่นนี้ค่ะ
โอเค ตัวต่อมานะคะ ก็คือ Diptyque Geranium ค่ะ
ใช่ ตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวที่ดึงเอกลักษณ์ของ Diptyque มาใส่ในน้ำหอมขวดนี้เลย เป็นกลิ่นที่เผ็ด
แล้วก็มีความติดเขียวอยู่ครบเลย
เจอราเนียมเนี่ยให้นึกถึงยังไงดีพืชที่มีความเผ็ดของไทยก็พูดถึงตะไคร้ก็ได้ แต่มันมาในความแบบเผ็ดและสดชื่น
อืมตะไคร้ที่มีความเป็นดอกไม้ด้วยอะค่ะ
อย่างเดียวนะ ใช่ มันจะกลิ่นนุ่มๆ
แล้วก็ตัวนี้ตอนเปิดมาแรกๆอะมีความรู้สึกถึงกลิ่นซิตรัสจากมะกรูดนิดนึงนะคะ มาแวบเดียว แล้วก็ที่เหลือจะเป็นความเผ็ดความเขียว แล้วก็ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างใส แล้วก็โปร่ง ฉีดแล้วนึกถึง
ใช่
เอออะไรที่เป็นโทนสว่างๆอะค่ะ มีความน่ารัก แล้วก็เนื้อกลิ่นดูดี มีความเป็นผู้ดีมาก
อืม
แล้วก็สามารถฉีดใช้ได้ทุกวันเลยตัวนี้
ใช่ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเป็นกลิ่นสไตล์คุณหนู แล้วก็มีความเผ็ดๆเล็กน้อยนะคะ กลิ่นน่ารักค่ะ ตัวถัดมานะคะ Eau Rose ค่ะ คนที่เริ่มมาสนใจแบรนด์นี้อาจจะเริ่มมาจากน้ำหอมกลิ่นนี้เลย เพราะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายค่ะ ตัวนี้เราเคยรีวิวไปแล้วในคลิปน้ำหอมกลิ่นกุหลาบค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบที่มาทั้งดอกก้านใบ แต่ว่ากลิ่นกุหลาบเขาไม่ได้หนักไม่ได้แน่น มีความโปร่ง
ใช่ กลิ่นใสโปร่งมาก ผสมกลิ่นกุหลาบกับลิ้นจี่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนฉีดใหม่ๆก็คือจะสดชื่น ลิ้นลิ้นจี่ลิ้นจี่เนาะ กลิ่นมันก็จะมีความน่ารัก
อืม
ผู้หญิง ผู้หญิงสวยๆ ดูดีใช้ได้ทุกวันค่ะ
ใช่ ประทับใจอะไรในกลิ่นนี้ก็คือมันเป็นกลิ่นที่ใสมากแล้วก็โปร่งมากนะคะ
กลิ่นเปิดน่ารักทำให้คนนะชอบกลิ่นนี้ได้ไม่ยาก
ใช่แล้ว
โอเค ตัวต่อมานะคะ ก็คือขอเรียกว่ากลิ่นลูกฟิกละกัน
เออ ตัวนี้มันก็เป็นน้ำหอมที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เซอร์ไพรส์มากสำหรับแบรนด์ Diptyque นะคะ ใครที่ชอบลูกฟิกเนี่ยหรือว่ามะเดื่อเนี่ย ตัวนี้มาครบเลยทั้งใบลูกฟิกผลลูกฟิก แล้วก็มี fig tree ด้วยนะคะ สำหรับมีเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นตัวนี้มันจะ creamy นะ อ่า แต่มันไม่ใช่ creamy แบบหนัก มันเป็นกลิ่นนวลๆของผลไม้น่ารักน่ารักอะค่ะ
ก็คือตอนแรกฉีดมาเนี่ยจะมีความโปร่งสดชื่นสดใสของใบฟิกลูกฟิกเนาะ ถ้าดูตามจากโน้ตกลิ่น แต่ว่าส่วนตัวเวลาที่ไมค์ดมแล้วอะไมค์รู้สึกดมแล้วคล้ายกับผลไม้ไทยๆอย่างเช่นมะเฟืองค่ะ กลิ่นมันเหมือนมาก แล้วก็จะมีบางช่วงความรู้สึกอะที่ให้ความรู้สึกเหมือนต้นแก้วดอกแก้ว คือเหมือนมากไม่รู้ใครดมแล้วรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า กลิ่นเหมือนมากนะดอกแก้ว ต้นแก้วแล้วก็มะเฟือง
เออ
ถึงแม้มันจะไม่มีอยู่ในโน้ตกลิ่น
ตรงกลางๆอ่ะ middle note รู้สึกได้ถึงกลิ่นแบบมะพร้าวรองๆ มีแป้งรองๆนิดนึงนะ จากลูกฟิกเนี่ย
เออใช่มีความแป้งๆนิดนึงเหมือนกัน
ทำให้กลิ่นมันเป็น ผิวมากขึ้นน่ะ น่ารักน่ารักอยู่ค่ะ
ก็คือตอนแรกสดชื่นทิ้งสักพักจะมีกลิ่นนัวๆของมะพร้าวปนมา กลิ่นมีความน่ารักสดใส
แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆ ไม่ ไม่เหมือนน้ำหอมตัวไหนเท่าไหร่เลยตัวนี้
ค่ะ หอมชอบ
อุ้ยตัวถัดมา Do Son นะคะ เป็นน้ำหอมตัวแรกของแบรนด์ Diptyque เราเลย คือกลิ่นเนี้ยมันเย็นมากเลยนะคะ รู้สึกว่าแบรนด์ Diptyque เนี่ยกลิ่นเขาจะเย็นๆหลายตัวเลย แต่ว่าตัวเนี้ยรู้สึกมีรู้สึกว่ามันเย็นที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นน้ำหอมกลิ่นดอกซ่อนกลิ่นนะคะ ชัดมาก แต่เป็นซ่อนกลิ่นที่นุ่มๆอะค่ะ รู้สึก อ่า ครีมมี่อีกแล้วตัวนี้คล้ายๆกับตัวลูกฟิกเหมือนกัน
เออ มีความครีมมี่คล้ายๆลูกฟิก แล้วก็กลิ่นนึกถึงดอกไม้ขาวก็ได้ค่ะ กลิ่นมันจะดอกไม้ดอกไม้เลยอะตัวเนี้ย
เออ ใช่ บรรยากาศในการนึกถึงกลิ่นนี้นะ นึกเหมือนแบบไปนั่งในสวนดอกไม้ค่ะ หลังฝนตกประมาณนั้นเลย เหมือนเราอะล้อมรอบด้วยกลิ่นดอกซ่อนกลิ่นแบบนั้นนะคะ แล้วก็กลิ่นเย็นๆ เป็นดอกไม้ หอมๆนวลๆ
สำหรับไมค์นะคะ ตัวเนี้ยจะชอบมาฉีดเวลาที่รู้สึกเครียด หรือว่าเวลาอ่านหนังสือ หรือว่าเวลาที่ต้องทำงานอะไรที่ต้องใช้สมาธิอะค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยฉีดแล้วมันให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
มากอะ
สงบ แบบ
ผ่อนคลายมากๆมันดมสบายจมูก
ฉีดแล้วมีสติอะ เหมือนเราเพิ่งไปทำสมาธิมากลิ่น ไมค์ก็เลยนึกถึงว่า เอ้ย มันเหมือนตอนที่เรานั่งอยู่ในสวนดอกไม้ที่เงียบๆอะค่ะ
อืมกลิ่นเนี้ยค่อนข้างมีความดูดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นแบบผู้หญิง
character นิ่งๆอะ
อืม เหมือนแบบ
ดูมีอะไร
ใช่ไปพักที่รีสอร์ทสปา แล้วก็อยู่ในสวนดอกไม้ของรีสอร์ทประมาณนั้น
เออกลิ่นแบบสวยๆอะ
กลิ่นดูดีมากค่ะ
<laughs> กลิ่นผู้หญิงสวยๆที่เพิ่งเข้าสปาเสร็จ
ตัวถัดไปค่ะ
โอเค ตัวนี้ชื่อว่า Diptyque L'Ombre Dan's L'Eau ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วในคลิป Unbox Blog
ใช่ ตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็น signature ของแบรนด์นี้เลย หอมคลาสสิกมากๆค่ะ
มีทั้งความเขียวแล้วก็ความเผ็ดมาครบ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความฟุ้งกระจายที่ดีมากนะคะ แค่เปิดฝามาแล้วก็ดมอะ คือได้กลิ่นชัดแล้วอะ
กลิ่นฟุ้งมากอะฉีดหน้าบ้านมันไปถึงหลังบ้านเลย
แล้วก็ใช่ คือตอนฉีดสเปรย์เดียวคือฟุ้งแบบทั่วทั้งห้อง
แล้วฟุ้งแบบหอมธรรมชาตินะ มันไม่ใช่ส่วนใหญ่น้ำหอมที่ฟุ้งอะ
ไม่ใช่ฟุ้งแน่นๆน่ะ ฟุ้งใสๆ
มันจะเป็นเออใช่ มันจะเป็นน้ำหอมที่แบบกลิ่นแน่นๆใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นเขียวแบบ ฉีดมาปุ๊บใบไม้ขยี้สดๆเขียวๆกลิ่นกรีน
เออเป็นเขียวแบบใบไม้เขียวอ่อนใบไม้สีเขียวอ่อน
ธรรมชาติ
แล้วก็เอามาขยี้อ่ะ เออ กลิ่นเนี้ย
ซึ่งกลิ่นมันไม่ได้แบบใช้ยากหรือว่าบาดจมูกขนาดนั้น มันไม่ใช่แบบใบไม้ เพราะว่ากลิ่นมันจะมีแบบควันๆเข้ามา แล้วมันทำให้แบบฉีดกับผิวได้ดีขึ้น
ค่ะ คือกลิ่นมันมีความสดชื่นนะ แต่ว่าไม่ได้สดชื่นแบบ fresh จ๋า ไม่ได้แบบ citrus จ๋า กลิ่นนุ่มละมุน
ไปแนว green soft spicy เผ็ดๆนิดนึง green green
ค่ะ แล้วก็ประทับใจตรงที่ว่าพอฉีดปุ๊บลงมาที่ตัวแล้วเนี่ย กลิ่นมันยังอยู่ติดห้องไปอีกนานเลย เป็นการฉีดที่คุ้มค่ามาก
ใช่ คือกลิ่น green อะไรเงี้ยมันเป็นกลิ่นของใบ black currant นะคะ แล้วก็มันจะมีความสดชื่นใสๆของผล
อ๋อใช่
black currant ด้วย
มันก็จะมีความน่ารักตอนฉีด ซึ่งตัวเนี้ยมองว่าใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นยูนิเซ็ก ผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ได้
อืม แต่ถ้าถามว่าน้ำหอมตัวนี้น่ารักไหม ต้องบอกโดยรวมว่าเป็นกลิ่นที่ สบายๆธรรมชาติมากกว่า ไม่ได้ไปทางน่ารักหรือว่าเสริมลุคภูมิฐานอะไรอย่างนั้น
น่ารักแต่ ไม่กระดีกระดาเออ
เออ เป็นกลิ่นกรีนกรีน
มีความคีปลุก
อืม
แล้วก็จะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่ ตอนนี้อยู่ในดวงใจไม้อันดับหนึ่งไปแล้ว คือจริงๆอ่ะไม้มีน้ำหอมตัวหนึ่งที่แบบให้อันดับหนึ่ง แต่หลังจากที่มาเจอตัวเนี้ยคือตัวนี้เลยค่ะ
อาจจะแนะนำว่าตัวเนี้ยมันเป็นน้ำหอมที่คลาสสิกมากๆอยู่คู่กับแบรนด์มานานแล้วนะคะ
มิ้นบอกชอบ
ก็ตัวเนี้ยถ้าใครถ้าแนะนำเนี่ยก็คือซื้อเก็บไว้ได้ ไม่ใช่น้ำหอมแฟชั่น คือดมตอนนี้ชอบผ่านไปอีกเนี่ยเรามาดมอีกอะ กลิ่นตัวเนี้ยก็ยังใช้ได้อยู่เป็นน้ำหอมคลาสสิกอยู่ทุกยุคทุกสมัยเลย ดีมากค่ะ กลิ่นนี้ต้องไปลอง
โอเค แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะ คือกลิ่น Diptyque Tam Dao ค่ะ ตัวนี้ยากมาก
ในการรีวิว
คือ ก็เลยเอาไว้ท้ายสุด กลิ่นอธิบายยาก คือมันเป็นกลิ่นของไม้อะค่ะ โดยรวมเป็นโทน woody แต่เป็นโทน woody ที่ มีความละมุนละมุน
อุ่นๆ เผ็ดๆ อืม
คือน้ำหอมโทน woody อ่ะ มันก็จะมีทั้งน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นจ๋าๆไปเลย หรือว่า woody ที่มีความสง่างาม อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นไม้กฤษณาอย่างเงี้ย มันก็จะให้กลิ่นแบบออกเปรี้ยวๆของไม้นะ แล้วก็มีความฟุ้ง ความแอบฉุนนิดนึง แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย Diptyque Tam Dao ตัวเนี้ยค่ะ มันเป็นกลิ่นไม้ที่แบบละมุนละมุน
อืม มันเป็นกลิ่นไม้ที่ค่อนข้างใสนะคะ แล้วก็ละมุน มีกลิ่นอ่อนๆ มีกลิ่นแบบอุ่นๆอ่อนๆ แล้วก็มีความแบบเผ็ดๆนิดนึง ตัวเนี้ยรู้สึกได้ถึงแบบความตะวันออกประมาณนั้นอะเออ
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่เสริมลุคให้ดูภูมิฐานนะคะ ไว้ทำงานอย่างเงี้ยฉีดได้เลย แล้วก็ยูนิเซ็กนะคะ ผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้ก็ได้ ผู้ชายฉีดก็ได้เลย หอมดี
แล้วก็กลิ่นเนี่ยมีเอกลักษณ์มาก คิดว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นของ Italian cypress อะค่ะ ที่ทำให้น้ำหอมขวดเนี้ยไม่เหมือนน้ำหอมขวดไหนที่เคยดมมาเลย อืม
ใช่
หอมเย็นๆ โทนไม้
อืม ก็เดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะคะ น้ำหอมแบรนด์ Diptyque เนี่ย ถ้าเกิดใครอ่ะสนใจอยากจะเริ่มมาลองแบรนด์เนี่ย ก็แนะนำเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะคะ
ก็คือ Diptyque Eau Rose แล้วก็ Diptyque Geranium นะคะ
ใช่
กลิ่นใช้ง่าย ใช้ได้ทุกวันมีความโปร่งใส
กลิ่นโปร่งๆใสแล้วก็เผ็ด แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ากลิ่นแนวๆเดียวกับสองตัวนั้นนะคะ ก็คือ Vetiver ค่ะ เป็นกลิ่นหญ้าแฝกที่มีความแบบเผ็ดๆนิดนึงด้วย
สำหรับใครที่อยากได้กลิ่นที่มีความ unique ขึ้นมา แล้วก็มีความน่ารักนะคะ แนะนำตัวนี้เลยกลิ่นลูกฟิกค่ะ ซึ่งกลิ่นลูกฟิกเนี่ยมันจะมีความนวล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 คล้ายกับ Diptyque Do Son แต่ว่า
โดซอน
Do Son อ่ะมันจะเป็นลุคแบบผู้หญิง character เรียบีร้อย
ดูด เป็นหอมจากดอกไม้สีขาวอย่างนี้ ดูดีโดซอนน่ารักไปลูกฟิกค่ะ
แนะนำโดซอน
อ่า กลิ่นนี้ L'Ombre Dan's นะคะ น้ำหอมคลาสสิกกลิ่นกรีน ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ ดีงามมากต้องไปลองตามกันนะคะกลิ่นนี้
ค่ะ แล้วก็กลิ่นสุดท้ายตามดาวค่ะ เป็นกลิ่นไม้ใสๆ นวลๆ อุ่นๆ
ค่ะ คิดว่ากลิ่นนี้เหมาะกับวัยทำงานต้นๆน่าจะเหมาะ
เสริมลุคให้ดูภูมิฐาน ใช่แล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิว
โอเคก็มีประมาณนี้แหละค่ะ
Diptyque ทั้งหมด เจ็ด กลิ่นนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยแนะนำกลิ่น Diptyque ที่ประทับใจมา
อยู่ในดวงใจ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ